ป่าลึกที่เต็มไปด้วยหมอกและแสงสีทอง จางๆ เสียงนกและแมลงกลางคืนดังระงมท่ามกลางต้นไม้สูงตระหง่าน มีร่างหญิงสาวงดงามล่องลอยอยู่ มณีมองออกไปไกลด้วยสายตาเศร้าสร้อย เธอปรารถนาจะออกจากที่นี่ แต่ถูกคำสาปพันธนาการไว้ ดลเดินเข้ามาในป่าโดยบังเอิญ หลงทางจนเหนื่อยล้าเขานั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ ขณะที่มณีมองเขาอย่างสงสัยเมื่อเธอเอื้อมมือแตะไหล่เขา ดลกลับรู้สึกถึงสัมผัสของเธอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับมนุษย์คนใดมาก่อน มณีเล่าเรื่องคำสาปให้ดลฟัง เธอถูกจองจำไว้ในป่านี้ และสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้เพียงไม่กี่คน ดลตั้งใจจะช่วยเธอ และมณีบอกว่าฉันต้องตามหาวัตถุศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามเพื่อทำลายคำสาป ดลและมณีออกเดินทางเพื่อค้นหาวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นแรก ดลต้องเดินผ่านสะพานไม้เก่าที่พังทลาย มณีช่วยชี้ทางให้จากอีกฝั่ง เมื่อพวกเขาไปถึงวัดร้างที่เก็บวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นแรก ก็ต้องเผชิญหน้ากับปีศาจที่เฝ้าสมบัติ ดลต่อสู้กับปีศาจโดยมีมณีคอยช่วยเหลือ จากนั้นดลและมณีเดินทางไปยังถ้ำกระจก ซึ่งเป็นที่เก็บวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นที่สอง ภายในถ้ำเต็มไปด้วยกระจกที่สะท้อนภาพหลอนของผู้บุกรุก พวกเขาต้องไขปริศนาเพื่อหาทางไปยังห้องลับที่ซ่อนวัตถุศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่ทั้งสองกำลังไขปริศนาอยู่ๆ เงามืดในกระจกก็มีชีวิตและพยายามจับตัวมณี ดลต้องต่อสู้กับภาพสะท้อนของตัวเอง เพื่อช่วยเธอ มณีใช้พลังแห่งภูตเปิดเผย กระจกแห่งความจริง ซึ่งช่วยให้ดลมองเห็นทางออกที่แท้จริง และในที่สุดพวกเขาก็ได้วัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นที่สอง หลังจากออกจากถ้ำดลและมณีได้นั่งพักริมลำธารมณี เริ่มเปิดเผยความรู้สึกของเธอที่มีต่อดล แม้จะรู้ว่าตนเป็นภูตและอาจไม่ได้อยู่กับเขาตลอดไป วัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นสุดท้ายถูกซ่อนอยู่ในหุบเขามังกร ซึ่งเป็นสถานที่อันตรายที่มีมังกรเฝ้าสมบัติ ดลและมณีต้องข้ามแม่น้ำเชี่ยวกรากและปีนหน้าผาสูงชัน เมื่อมาถึงถ้ำสมบัติพวกเขาได้พบกับมังกรทอง ผู้พิทักษ์วัตถุศักดิ์สิทธิ์ดลต้องพิสูจน์ความกล้าหาญของตน โดยการตอบคำถามปริศนาของมังกร มังกรให้ดลเลือกระหว่าง เอาวัตถุศักดิ์สิทธิ์ไปช่วยมณี หรือขอพรให้ตนเองร่ำรวยดลไม่ลังเลและเลือกช่วยมณี ทำให้มังกรยอมมอบสมบัติให้เมื่อได้วัตถุศักดิ์สิทธิ์ครบ3ชิ้น พลังเวทมนต์เริ่มทำลายคำสาปแต่จอมปีศาจที่สร้างคำสาปขึ้นมาไม่ยอมให้พวกเขาสำเร็จ มันปรากฏตัวขึ้นเพื่อขัดขวาง ดลและมณีร่วมมือกันต่อสู้กับจอมปีศาจ มณีใช้พลังแห่งภูตส่วนดลใช้ไหวพริบและความกล้าหาญ ในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำลายปีศาจและปลดปล่อยมณีจากคำสาปได้ เมื่อวัตถุศักดิ์สิทธิ์ครบ3ชิ้น คำสาปถูกทำลาย แสงสีทองโอบล้อมมณีเธอกลายเป็นมนุษย์เต็มตัวเป็นครั้งแรก ดลมองเธอด้วยความตื่นเต้นและดีใจ ข้าเป็นมนุษย์จริงๆแล้ว มณีมองมือของเธอที่สัมผัสได้ถึงความอบอุ่น ดลจับมือเธอไว้แน่นและยิ้ม